สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ายายใหม่อยู่ที่บ้านสองชั้นนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวกข15 50 ไร่นะคะ ที่นี่ข้าวเขาจะสุกเร็วเนาะแต่ว่าก็โดนเกี่ยวไปเยอะแล้วล่ะค่ะ รถเยอะมากเลย มีทั้งคูโบต้าเกษตรศักดิ์ สิทธิเจริญ ปานเจริญ อาชีพเดียวกันเนาะแบ่งๆกันไป แต่มันก็ไม่ใช่ว่าสุกทั้งผืนนะคะ มันก็มีสุกบ้าง แล้วก็เขียวบ้าง สุกในแปลงเดียวอาจจะเป็นสุกครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งเนาะ มันก็ไม่ง่ายเลยเนาะปีนี้ วันนี้เรามากันสองคันนะคะ เป็นไอ้หนุ่มไวไฟนะคะ ตัวหนึ่ง แล้วก็ เกษตรปลดหนี้ กับรถ หกล้อคันหนึ่งนะคะ ลมแรงลมแรงลมแรง ลมแรงมาก อ้าว เจอเพื่อนอีก คูโบต้านะคะ เกี่ยวข้างเคียง สงสัยเจ้าถิ่นเนาะ โอ้ เกี่ยวได้ดีมากเลยเนาะ คูโบต้ารุ่นไหนนั่น เราไปดูไหม เราไปดูก่อนเนาะ เป็นคูโบต้ารุ่นไหน เดี๋ยวค่อยมารีวิวรถ ของเกษตรพัฒนานะคะ ไอ้หนุ่มไฟกับปลดนี่ แต่ตอนนี้เราไปดูคูโบต้าดีกว่าเนาะ คูโบต้า DC 70G Plus เนาะ เกี่ยวได้คล่องเหรอ เกี่ยวเร็วด้วยนะคันนี้ โอ้ยข่าวน้าตั้ง โอ้โห smooth มากเลยเนาะ ว้า โอ้เกี่ยวคล่องแท้ ดีแท้ คันเล็กน่ารักเลย โอ้ เกี่ยวได้ดีแท้ โอ้ ข้าวสวยถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะคะนี่ สวยๆ แล้วดูจะปลูก ว้าเล็กแต่ได้ใจ ไปได้เรื่อยๆ ก็เหมาะเนาะ นาแปลงเล็ก ถ้าข้าวตั้งเนี่ยโอ้โหเขาก็ไม่เป็นสองรองใครนะเขาก็ ปั่นได้เร็วเลยนะน่ะ วิถีชีวิตบ้านๆของเรานะคะ คนเก็บฟางก็รอเก็บเลย ตอนนี้ข้าว ก็ขอข้าวมะลิใหม่ของปี 63 เริ่มรับซื้อที่9 บาท 20 ตังค์นะคะ แล้วก็ขึ้นกับเปอร์เซ็นต์ของข้าวนะคะ ความชื้น กับ ข้าวมีความอะไรนะ น้ำหนักแป้งเต็มอะไรไหมนะคะเขาก็จะให้เป็นแบ่งเป็นเกรดไปเนาะ มาแล้ว พริ้วเลยเนาะ พี่ไม่ค่อยนี่เลยนะลมแรงมาก แต่อยากรีวิวรถคันนี้มันเกี่ยวดีมาก โอ้ลมแรงมากเลยนะคะวันนี้ เรามาดูเขาเกี่ยว โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะเกี่ยวแล้ว จริงๆเราต้องถ่ายสวนเนาะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้บรรยากาศดี เดี๋ยวเราต้องไปดูตอนเขาเกี่ยวข้างหน้านะ นี่ก็เป็นรอยนะ คือเดินเล็กมันก็ไม่ทำนาให้เป็นหลุมลึกมากนะ ไปได้สะดวก โอ้บรรยากาศดีละอันนั้นกองเชียร์ ดู เดี๋ยวทีมงานเราก็จะลงแล้วเนาะ เราก็จะไปถ่ายทีมงานเรา โอ้ข้าวไหมสุดลูกหูลูกตาเลย